สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊กี้พามาเที่ยวสวนอะไรนั้นไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยเนาะว่างานสร้างอลังการแค่ไหน ดอกลูเพนนะคะ ที่เดนมาร์กค่ะ ไปดูกันเนาะนี่ไง นี่ไง นี่ไง สวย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  ว้าว กล้องก่อนสวยไหมนี่ อลังการงานสร้างเลยนะคะ สวยสวยมากเลยค่ะ สวย สวยมากเลยนะคะ สวยสวยสวย สวยมากเลยค่ะนี่ วันนี้เจ๊กี้จะพามาดูช่างกล้องของเรานะคะ พามาดูดอก ลูพินนะคะ ในช่างกล้องของเราระวังรถหน่อยลูกระวังรถหน่อย โอเค ไปดูกันนะคะ น้องโมนาเป็นช่างกล้องนะคะ อะไรอีกคอยแม่โอเค
De dufter ikke.
ดอกลูเพนนะคะ ที่เดนมาร์กค่ะ อลังการงานสร้างเลยเนาะนี่ สวยมากเลยค่ะ พี่น้องขามันจะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ มีหลายสีมากเลยค่ะ มีสีชมพู สีม่วง สีส้มนะคะ นี่ เยอะแยะมากเลย โอ้โห อลังการมากเลยนะคะ พี่น้องขา โอ้โห โอ้ เยอะมากเลย อลังการมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะสาวๆ สาวๆ นี่นะคะ สวยมากเลยอ่ะดูโมแกนฮอลสเกตอ่ะ อ่ะถ่ายให้หมอด้วยอ่ะฮอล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 เพนโอเค อ่ะ คลิกเข้ามา อ่ะ คลิกเด้อ สวัสดีค่ะ สวยเห็นหมูไหมลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยไหมสวยไหม Er det flot skat? โอเค สวยไหมไป ถ่ายไปลูกไปถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายเยอะๆเลย ถ่ายให้ดูสวยๆ ถ่ายดีๆดิลูก ถ่ายหมอลง YouTube ถ่ายค่อยๆถ่ายค่อยๆถ่าย อย่าถ่ายแบบเนี่ย สวยไหมคะ นี่เขาเรียกดอกลูกเพนนะคะหนูไปถ่ายอยู่ตรงนู้นไป Du skal holdeกล้อง stille skat. โอเค Kigger den der også? Come on. นี่นะคะ ห้ามไปข้างในนะคะ โอเค สวยงามมากเลย มากินกัน Come here. Jeg skal nok holde lidt, skat.
Jeg vil gerne holde.
โมนา นี่ห้อยอย่างนี้ไหมลูกห้อยอย่างเงี้ย ห้อยที่สวยอย่างเงี้ย นี่ สวยไหม เดี๋ยวก่อน หมอตั้งกล้องให้ดีก่อน อ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ไกลๆ เออ สวยไหม สวยไหม ดีๆ ลูกดีๆ ท่านผู้ชมเขานี่ก้มกล้องไปเรื่อยๆ เออ เรื่อยๆ เรื่อยๆ <laughs> ได้หมดนะ
Skal jeg tage billeder?
โอเค
Hvis jeg kan.
Jeg kan også lukke med. Hvem er den, du skal holde lidt. สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ สำหรับการมาดูดอกไม้ของเรานะคะ เจ๊กี้ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ